ทำความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กับผมพันตำรวจเอกวัลลภจำนงอาสา รองผู้บัญชาการ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผู้บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้บริหารบริษัทอินเด็กซ์ครีเอทีฟวิลเลจจำกัด หัวหน้าเทศกิจกรุงเทพมหานคร พี่น้องข้าราชการตำรวจและผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติการรักษาความสงบเรียบร้อย และการอำนวยความสะดวกการจราจร ในงาน AIS Bangkok Countdown 2014 ในวันนี้ ในวาระดิถีส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับปีใหม่ ซึ่งบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน บริษัทอินเด็กซ์ครีเอทีฟวิลเลจจำกัด ร่วมกันจัดงาน เฉลิมฉลองในปีนี้ แม้ว่าจะมีสถานการณ์ทางการเมือง ซึ่ง ตำรวจต้องทำหน้าที่ รักษาความสงบเรียบร้อย ให้กับประชาชนที่มาร่วมชุมนุมส่วนหนึ่ง แต่ยังคงต้องปฏิบัติหน้าที่ ในภารกิจหลัก คือการรักษาความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินว่า พี่น้องข้าราชการตำรวจ ต้องทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อย เสียสละ ขอให้เป็น ทุกท่านการรักษาความปลอดภัย และการอำนวยการจราจร การจัดงาน AIS Bangkok Countdown 2014 ณ บัดนี้
ทำความเคารพท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งหมดเอาตรง ตามระเบียบ หด
ระวังหลังครับ มาร่วมกับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเทศกิจนะครับแล้วก็กำลังหน่วยปฏิบัติที่มาสนับสนุนการ จัดกิจกรรมเขาดาวบริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับซึ่งจัดโดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนา ในการเตรียมความพร้อมทั้งหมด ท่านผู้การตำรวจนครบาลนะครับได้กำหนดแผน กำหนดการวางกำลังกำหนดจุดต่างๆ ซึ่งพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยโดยให้ พี่น้องประชาชนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับได้มีความมั่นใจ ในความปลอดภัย ทั้งนี้ที่เน้นย้ำเพิ่มเติมเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการอำนวยความสะดวกในเรื่องการจราจรนะครับเพราะว่าทุกปีก็มีพี่น้องประชาชนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมเขาดาวเป็นจำนวนมากอยากจะเรียนเพิ่มเติมว่าในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้ ระดมสรรพกำลังนะครับในสังกัดพี่น้องประชาชนในบริเวณที่จัดงานเขาดาว ไม่ใช่เฉพาะที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์แห่งนี้นะครับยังมีบริเวณอื่นๆด้วยยกตัวอย่างเช่นที่ เอเชียทีคนะครับซึ่งก็มีพี่น้องไปร่วมกิจกรรมที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นจำนวนนับแสนคนทีเดียวปีนี้นะครับจากรูปแบบนะครับที่จัดตรงบริเวณสี่แยกราชประสงค์ ได้พัฒนานะครับแล้วก็เป็นต้นแบบ ในการที่จะไปวางระบบ การป้องกันดูแลพี่น้องประชาชนและการอำนวยความสะดวกจราจร ในทุกๆที่ที่มีพี่น้องประชาชนก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจนะครับแล้วก็ได้ออกมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นครับก็เป็นเรื่องที่อยากจะเรียนให้ พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบ ครับ นะครับ ในทุกภาคส่วนหมายความว่าหลักจริงๆแล้วเนี่ยก็คือการป้องกันไม่ให้มีเหตุร้ายนะครับเกิดขึ้น ในบริเวณที่จัดงาน เราได้พยายามที่จะเพิ่มเสริมกำลังนะครับทั้งตำรวจในเครื่องแบบนะครับหน่วยสนับสนุนจากกองบัญชาการสอบสวนกลางแล้วก็ที่เพิ่มเติมเป็นพิเศษก็
ขออนุญาตนะครับผู้ควบคุมกำลังนะครับ ของที่เข้ามาร่วมงานนะครับเดี๋ยวค่อยเอารายชื่อนะครับแล้วก็ไปพบบ5นะครับที่
เราจะมีเจ้าที่ตำรวจนะครับอยู่ในทุกจุดนะครับได้กำหนดพื้นที่
สปก. เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นใต้ดินร้านค้าตีมูลตินะครับ
ก็เรียนยืนยันว่าใน การป้องกัน
ผู้ควบคุมกำลังนะครับเอารายชื่อนะครับ
เหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเรามีความมั่นใจนะครับว่า
ไปที่สปก.เซ็นทรัลเวิลด์ข้างล่างนะครับ
เรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่อยู่ในทุกพื้นที่ที่ได้กำหนดและได้มอบหมาย รวมทั้งบริเวณโดยรอบนะครับซึ่งภายใต้ การบริหารจัดการของผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่มั่นใจครับว่า สามารถป้องกันแล้วก็สามารถที่จะระงับยับยั้งเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ครับ
ใน